สวัสดีนะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็อยากจะมาพบปะพูดคุยกับ FC นะคะใครโชคดีก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับตัวแอดเองก็ไม่โชคดีค่ะท่านผู้ชมคะ ก็เสียดายมากๆนะคะสำหรับตัวเลขของปู่ 950 นะคะก็ ซื้อ 97 นะคะตัวเลขก็ออก 87 นะคะท่านผู้ชมคะขาดไปเม็ดเดียวนะคะ ก็ถ้า FC ท่านใดซื้อขึ้นซื้อลงก็คงจะโชคดีกันนะคะแต่แอดเชื่อว่าส่วนน้อยมากที่จะโชคดีนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าส่วนมากก็จะมั่นใจนะคะว่า เลขของปู่จะออกนะคะท่านผู้ชมแต่ก็เฉียดชิวมากๆนะคะท่านผู้ชมน่าเสียดายมากๆนะคะ แล้วก็ตัวเลขที่แอดนำเสนอก็จะมีเข้าอยู่ ของลุงหมายก็เข้านะคะท่านผู้ชมสูตรลุงหมายก็เข้า6556นะคะท่านผู้ชมคะแม่นมากเหมือนกันนะคะเดี๋ยวงวดนี้แอดก็จะตามต่อให้นะคะและก็ของปู่ขอนแก่นนะคะท่านผู้ชมซึ่งเมื่อวันที่ 15นะคะ วันที่15ปู่ก็โทรมาบอกตัวเลขให้กับแอดนะคะและแอดก็นำมาสรุปในโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมท่านใดได้ดูคลิป สรุปหวยของแอดก็คงจะโชคดีไปกับ ปู่ขอนแก่นนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้ท่านก็โทรมาใหม่อีกแล้วนะคะท่านผู้ชมคะได้มาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดจะ นำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังพร้อมๆกันนะคะก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะวันนี้เราจะตามตัวเลขของปู่ขอนแก่นก่อนนะคะท่านผู้ชมคะงวดที่ผ่านมาก็เข้า56นะคะปู่ให้มา65นะคะแต่ว่าเลขก็ออกล่าง56เต็มๆนะคะท่านผู้ชมคะงวดนี้ตามต่อเลยนะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงปู่พร้อมกันเลยนะคะตามแอดมาเลยค่ะ ฮัลโหลกราบนมัสการค่ะปู่
เดี๋ยว บอกเลขสูตรได้ยกเลขสูตรตรงสูตรเขาเนี่ยเยอะ
อ๋อได้แล้วบอกปู่
เป็นมือเดียวแล้ว2,000ไม่ได้เลย
ค่ะงั้นเดี๋ยวแอดขออนุญาตอัดเสียงปู่ลงคลิปได้ไหมคะ
เดี๋ยวเขาใช้มือเขาอาจจะกับมาเปลี่ยนแปลงมามันนั่นนะมันได้ฝันไปน้ำ อ่านในเลขฝันดีก็ที่บอกมันพ่อเขาเลขฝัน
ค่ะค่ะค่ะปู่
ตรงนี้น้องจะไปก่อน นี่มันเลขฝันแล้วน้องเลขสูตร
อ๋อ เลขอะไรนะปู่
ที่หกตัวบอกที่หกตัวนึงเลขสูตรตั้งแต่เขาบนตั้งแต่เขาล่างเขาที่ไหนเนี่ยเลขสูตรเขาการเขาที่ไหนเนี่ย
คะ อ๋อค่ะ
เจ้า นั่นไงเขียนไว้ตรงที่6ตัวบอกก็หลายตัว
อ๋อค่ะ
วันนี้มันจะมี เลขประจำมันออกวันเสาร์วันเสาร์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 
เยอะสมุดปากกาอะไร
ออกวันเสาร์วัน นั่นวะ
คะ
ออกวันเสาร์เสีย
วันเสาร์ไม่รู้เลยปู่ยังไม่ได้ดูปฏิทินเลย
อ๋องั้นเบิ่งเลยเอาวันเสาร์วันอาทิตย์ละ เสาร์อาทิตย์สองมื้อละ อันว่า
อ๋อ
ออกวันไหนล่ะ
จ้าปู่
ออกวันเสาร์เสีย
อ่ะปูดูปฏิทินออกวันไหนนะ เดี๋ยวไปดูปฏิทินก่อนปู่ ว่า วันเสาร์ค่ะปู่ ค่ะวันเสาร์ค่ะ ค่ะเดี๋ยวแอดขอจดก่อนค่ะปู่
เสาร์เสาร์เสาร์
ค่ะมีตัวไหนบ้างคะ
ประจำวันเรา
ประจำวันเนาะ
มีหนึ่ง มีสาม
มีหนึ่ง
มีหก
มีสาม
มีหนึ่งมีหก
มีหกหนึ่งมีสามมีหก
มีเก้ามีเก้ามีเก้าตัวนึง
มีเก้า
มีเก้ากับมีเจ็ด
มีเจ็ด
สี่ตัวนึง
สี่ <laughs> หกตัวบ่ปู
แค่นี้ละแค่นี้ละ
อ๋อ
มันที่ออกในเลขแต่มันนี่ละมันเท่าก็ได้
จะเลขประจำวันเนาะ
เลข เฮ็ดเป็นสูตรได้มันมี ก็วิ่งรอดบนเนี่ย ถือล้านเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย1 กับ 3เนี่ย
อ๋อหนึ่งกับสาม เลขวิ่งใช่ไหมคะ
เลขวิ่งหนึ่งบนเนี่ยเลขวิ่งบนบนนี่ล่างบนเนี่ยหนึ่งกับสามนี่100%นั่นไง
เลขวิ่ง วิ่งบนมี
นี่ไง
ค่ะมีหนึ่งกับสาม
บนหนึ่ง หนึ่งกับสามวิ่งไปได้แค่แล้วหนึ่งกับสามสองตัวต้องถือ100%เลย
อ๋อ100% เลยบอกปู
หนึ่งกับสามวันเนี่ยหนึ่งกับสาม
อ๋อ จ้า
วันนี้1 กับ 3นี่100%นั่นวันเนี่ย
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าใหญ่งบไปเขียนไว้ อันนั้นเรื่อง63เขียนไว้
อ๋อ แล้ว
63
สองตัวมีตัวไหนบ้างคะปู่จับคู่ได้อ่ะปู่
63 63 83 93 เลี้ยงไปเลย
หก หกสาม แปดสาม 93
3 6 3 8 3 9 3
ค่ะมีสามหางใช่ไหมคะปู่
มีหกหางนั่นแหละแต่ว่าอันที่สองมันจะเป็นหนึ่งก็ได้ก็เป็นหนึ่งก็เป็นหนึ่ง
หนึ่งอะไรคะปู่
3 1
อ๋อ31
3 1
ค่ะ
บ่แม่น10บ่แม่น13เนี่ย13บ่แม่นนี่ก็เป็น3 1ก็เป็น
ค่ะ
3 1ก็เป็นไม่ใช่ละ3 1 2อาจจะแก้ไข2บ่แม่นเรียกแต่มันก็เป็น3 1 12เอา12 2 1บ่แม่นเอา12
10 เอา12
3 1 1 2 1 4
14
นี่ก็นี่แหละว่ามีหกตัวนี่แหละ
อ๋อมีหกหางเนาะปู่เนาะ
นี่หกหาง
คือบนล่างเลยใช่ไหมคะปู่
3 1 พอเนี่ยมันอาจจะออกข้างล่างก็ได้บางทีมันต้นน้ำมันบนมาเยอะออกอยู่บนก็ เลขตัวก็หันเลขตัวก็50
อ๋อ
60 70ก็เลขตัวก็บอกได้ตามตรง
จ้ะ
ไม่ได้50 60 70มัน ออกอยู่
อ๋อ
อันนี้มันบอกว่ามันบ่พลาดหรอกแหละมันจับได้แล้วเนี่ย3 กับ 1เนี่ยมันต้องมี100%หมดอ่ะ
อ๋อ อ๋อสามกับหนึ่งค่ะ
คนเสาใจถือเลยมันจะเป็นอาจจะเป็นออกทั้งที่3ก็ได้อาจจะเป็น8
อ๋อ
3 6 3 9 3 5ก็ได้หรือมันก็ออก
อ๋อ
น้ำเพื่อให้เพื่ออย่างไรเพื่อว่าบ่ให้ไปเอาน้ำของผู้ใดมาบอก
ค่ะ
เดี๋ยวก็ที่ว่าหลวงตาหลวงปู่หลวงพ่อเพิ่นเอาตัวใจผู้มาบอก ก่อนมือไป
อ๋อ จ้ะ
ไปตรงเลขของผู้ใดเขารู้ละเพราะว่าจะบอกก่อนมือไปเลยเดี๋ยวขาดไปเลยบอกต่อของผู้ใดมาบอก
อ๋อ
นะ
อ๋อจ้ะ
เมื่อยอดบ่ไปติดตามบอกของผู้นั้นผู้นี้มาบอกก็ได้ออกสื่อเจ้าของบอกนั้นไปเลยว่า
อ๋อ
เลข มันมีหนึ่งขันให้ผู้ใดมาวิ่งวิ่ง1 กับ 3เนี่ย
ค่ะเลขวิ่งหนึ่งกับสามเนาะแล้วตัวที่เด่นที่สุด
แจ้งได้ก็คือ1 กับ 3 1 กับ 3 100% 0บ่มีอีก บ่มีศูนย์อีกงวดหนึ่ง
อ๋อ
บนล่างก็บ่มีศูนย์
ค่ะบนล่างเลยเนาะปู่เนาะ
ศูนย์บ่มีศูนย์เลยตัวเลขมันออกแล้วมันออก โยมมันให้สังเกตให้แต่โยมมันให้โยมสังเกตแบบนี้
อ๋อ
อันโยมอยากถึงเลขก็โยมนี่พยายามหา เนี่ย หลวงตาที่บอก
ค่ะ
เลขเนี่ย อันแรกหลวงตาที่วันที่สองมาเลยเนี่ยเลขลอตเตอรี่เนี่ยที่ โยมหาเลย เลขใจ
อ๋อ
538
ถ้าสามตัว
อยู่หลังอยู่ท้ายกระทาง
อ๋อ
อยู่หลังอยู่ท้ายกระทางเอาเลข538ไว้เลย งวดนี้
538งวดนี้ใช่ไหมคะ
ยอมยังไม่ตรวจหาตรวจหัดตรวจรางวัลหรอกขันมีบอรางวัล มันที่ออกที่เขาที่ 3ที่ 2 ที่ 4 ที่แถวนั้นที่3ที่2ที่4ละ538ที่ท้ายอยู่หัวกระทาง
ตัว ซ่าๆแล้วมันฟังบ่ทัน
อ๋อ
มันเป็น538เอาเลยใดๆเป็น 538ที่ท้ายข้างหลังมันเป็นยังกระทาง
อ่า จ้ะ
เนี่ยมันจะเป็นเลขอย่างกับร่างบ่ เกี่ยวขอให้เป็น538อยู่ข้างใน
ขอให้
538ไอ้ลอตเตอรี่งวดนี้ตัวรางวัลเนี่ยยอมหาเป็นแล้วนี่ลอตเตอรี่รางวัลใดมี538ตัว
อ๋อ จ้ะ
หลวงตาท่านบนมันหลวงตาว่ามันต้องมีมันมีเกือบทุกรอบ538มันอาจจะเป็นรางวัลที่3ที่ 4ที่ 2ที่ก็ได้หา บอก มันมีในรางวัลนั่นวันที่3วันที่แถวๆเนี่ย เจอลอตเตอรี่วันเดียววัน538เอาเลย
อ๋อ
มันยืนรถด้านใดก็ด้านจับเอาเลย538ข้างหลังเป็นยังก็เจียวออจะเป็นข้างหน้า538เอาเลย
อ๋อเอาข้างหน้าใช่ไหมคะปู่
มัน นี่มันติดของมันมีอยู่
อืม
รัฐบาลมาที่เราว่าที่เราต้องย้อนไปพิจารณาว่าแต่ว่าหลวงตาก็ผิด เรื่องสถิติการออกของลอตเตอรี่เลขของวันที่1วันที่2กับ3เลยว่า
ค่ะ อืม
มันเบิ่งมันก็ได้มันเบิ่งมันเลย มันที่ก็ทิ้ง2กับ3มาทิ้งต้องงวดนี้วันนี้มันมี งวดหน้ามันก็มีก็ถึงยังตาให้นี่3เลย
ค่ะ
เพราะว่ามันออกวันศุกร์นี่แต่วันที่3มันต้องมี3งวดหน้า
จ้ะ
เป็น3รองหนึ่งเลย
แล้ว
พันที่บอกให้เล่น
ค่ะปู่คะแล้วตัวที่เด่นที่สุดคือตัวไหนคะปู่สองตัวค่ะ
สองตัวนี่ที่
ค่ะตัวที่เด่นนะคะ
สองตัวเนี่ยเลขบนเนี่ยสองตัวมันนี่
ค่ะ
เลขบนเนี่ย63กับ93เนี่ย
อ๋อตัวเด่น
แต่บางงานเพราะว่า8เนี่ยออกมาแล้ว787ออกมาแล้ว
ค่ะ
83บางงาน83ออกดูออกเลยออกเลย ทำเลขออกมันออกยากเด้63แต่มันเคยออกได้763หลายปีแล้ว10
อ๋อ จ้ะ
กว่าปีแล้ว
อ๋อ
มันออกยากก็เลย63 36นี่ออกบ่ออกเลยล่ะออกยากแล้ว36กับ13นี่บ่ออกเลยล่ะ
อ๋อ
เลข
ไม่ต้อง
ที่ออก63ก็ออกได้กับ31เนี่ย
ไม่ต้องกลับใช่ไหมคะปู่
93 แบบนี้ มันจะออก93มันเนี่ยระวัง93นะ
อ๋อเราตัวเด่นก็คือ63กับ93ใช่ไหมคะปู่
63 93 83มันจะไปร้องแต่ว่าเอา 3จับใจ
อ๋อ ค่ะ
มันมี 3เท่านั้นล่ะ
อืม อ๋อ
หาบ่มีมันติดมันก็6เลขประจำวันมันหาบ่มีมันจะมี 3 2 1เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ทำบ่ออก3ก็ได้เป็น1เป็น1ติดเลยคันนึงก็ต้อง12เนี่ย12กับ31เนี่ย
ค่ะ
กับ14เนี่ย3ตัวเนี่ยไปได้หนึ่งกับเป็นหนึ่งก็เรียน3รอง1รองอ่อนก็ไปบน เป็นน้อยอยู่เดียววิ่ง สองตัวเนี่ยเขาพวกชอบวิ่งนะเขาพวกตรงนั้นหลายคนวิ่งไป แต่แล้วก็
ค่ะ
ไอ้ที่ดังประจำเลยวิ่งคือทุกวันเลยวิ่งเนี่ยเพราะว่านั่นไอ้คือทุกวันเลยวิ่งแต่ว่าเขามันหลายก็คือวิ่ง
อ๋อ <laughs> จ้ะ
ร้อยนึงแข็งไว้ก็บ่ได้ปัญหาว่าหลังต้องวิ่ง
อ๋อ
หากันเป็นนู่นเป็นยังไงวิ่งมันหลายมันบ่มีวิ่งหลายไปมีเงินก็ได้ยกมาบริจาคให้ก็ไอ้สองแต่ละร้อยแต่ละนี่ที่เนี่ยมันบ่วิ่งมันวิ่งได้มัน ทุกคนก็รู้ๆเขาก็วิ่งได้เยอะนะเจ้าได้เงินที่เราก็หลายมันหลาย
อ๋อ
บอกว่าเนี่ย อะไรเลขสองตัว มันเป็นสองตัวอย่างนี้แต่ทับไม่ได้หรอ007มันก็ไปออกพระพุทธของบนอยู่
อ๋อ
70มันออกอยู่ว่าที่หามถึง7นั่นเนี่ยมันกลับกันไปมันก็ไปออกอยู่บน
ค่ะ
เนี่ยก็สังเกตได้แป๊บเดียวผมตามติดตามมาเห็นมาที่นี่คือว่า มันบ่มีมันก็หาซื้อ538แล้วตามที่ไปเห็นสองเนี่ยที่ 538เนี่ยมันคือ538คูณ676มันตาเอาเลยข้างหลังเป็นยังกระดังได้538ไปได้ไปคูณก็ดีตลาดคือเทียบเบอร์
อืม
เขาเรียกว่าถือว่าเขาอยู่ที่สองเด้อ งงเลยเนี่ยบนบ้าน
อ๋อ <laughs> จ้ะ
ไปเอามันเลย ไปศึกษาเอาไป ไม่ถือว่าคือ มันเหลือแต่ที่มันเหลือว่า538ไปหาเห็นพอดี ขับไปมีคนเอาไว้ก่อนที่สองสามคู่นั่นมันตาแล้ว
อ๋อ
เขาเรียกว่าถือว่าเขาอยู่ที่สองไอ้
จ้ะคือ
เนี่ยแหละ
ค่ะคือ
ที่ว่ามียมหาเบิ่งว่าหาเบิ่งว่ากับบ่เสียลงตาหาเบิ่งว่าหลวงตายังบ่ได้หาเด้อไปตรวจลอตเตอรี่แล้วมันใดมันมี538ก็
อ๋อ จ้ะ
หลวงตาว่าก็ต้องมันต้องมี538เป็นต้น ในลอตเตอรี่เนี่ย
อ๋อ
งวดเนี่ยงวดนี้เลยล่ะ
ค่ะงวดนี้ 538นะปูเนาะ
มันต้องมี มันต้องมี มันต้องมีงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นั่นแหละยมหาเบิ่งมีบ่ 538ตอนนี้ก็โทรบอกหลวงตานะมีบ่
อ๋อ ค่ะคือหานะให้หาเลขหน้าหรือว่าเลขหลังคะปู่
เห็นหลวงตา เลขหน้าเลยเอาทั้งหน้า
เลขหน้า 538เนาะ
ถึงต้นไม่538เอาเลย
อ๋อเลขหน้า ค่ะ
ลอตเตอรี่ทั้งตลาดน้ำเพิ่ม ยอมจับเอาเลยลอตเตอรี่ทั้งที่หาเนี่ยที่อันตอนนั้นหาลอตเตอรี่ทั้งตลาดหาจับเอาเลย
อ๋อ
ผู้ใดขาย538อะไรเราเห็นจับเอาเลยทั้งหน้าทั้งหลังทั้งหลังมันเป็นอย่างกระด้างบ่ได้สนละเอาแต่ทั้งหน้าไปก่อน538แต่ทั้งหลังมันจะเป็นอย่างกระด้าง
จ้า อ๋อ ค่ะหาแต่ข้างหน้าเนาะปู่เนาะจ้า
งวดนี้งวดที่ผ่านมายมหาตรงเด้อกันหาคันเห็น538เนี่ย คันว่าลงตาตัวนี่มันมีบอแล้วที่3ที่4ที่5ที่2ไล่ไปมันมีเลข538บ่
ค่ะ
ยมเบิ่งเด้อ
อ๋อ
ตรวจเบิ่งเด้อคันมีแต่โทรบอกตามนี้บ่
จ้า
นี่แหละตาท่านเห็นเด่น
อ๋อ
จากคำว่ามันต้องมีนะไม่ได้มีบ่
เดี๋ยววันนี้เอสขออนุญาตอัดเสียงปู่ลงคลิปนะคะปู่
ก็แล้วแต่ว่า
จ้าเพราะว่ามี
ไอ้
FC ให้ตามตัวเลขของปู่ให้ค่ะ
โอ้ไอ้ที่เพิ่นว่าเพิ่นซื้อถือเพราะอะไรว่างาน15 16 5 6
ก็
ที่เพิ่นซื้อถือได้
ตั้งแต่หวยออกยังไม่ได้พบปะ FC เลยค่ะ
จะต้องเสียเสีย
<laughs> ยังไม่รู้ว่ามีใครโชคดีบ้างค่ะ
แต่เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวจะลงวันนี้ค่ะปู่
ตามใจตามใจตามสบายแล้วยกตรวจตรงนั้นลอตเตอรี่อันเลข วันที่2ที่3มันมี538ขึ้นทางหน้าบ่เลขวันมันก็มีแต่โทรบอกไปเลย
ค่ะค่ะ
ที่ว่าหลวงตาบอกให้ฟังว่ามันมีมันมักจะออกเป็น538หรือข้างหน้ามีรางวัล
อ๋อ ค่ะ
วันที่ทั้งที่2ที่3เนี่ยแต่2 3ที่เนี่ยละ
อ๋อ
มันที่ออกนี่ละ
จ้า
ว่าบอกว่าแนะนำยังต้องอยู่ที่ลอตเตอรี่ก็ มันหาบ่มีจังว่าเราหาไปตรงตาหาบ่กับเพื่อนมันบ่มี หายากหาตามแบบตรง
จ้า
หาบ้านก็มีหาบ้านยังเพื่อเขายังมีบุญได้ เพื่อได้ ยังได้ก็ตั้งที่ร้อนที่สองที่สามที่สี่เล่มเนี่ยได้ก็คือหาตามแบบ มันมักออกเลยหาบางทีแล้วเบิ่งเลยหลวงตาว่าอย่างนี้ที่หลวงตาว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยหาตามแบบเนี่ย มันอยู่รางวัลที่สองที่สามนี่ละแถวๆนี้ละ
ค่ะ อ๋อจ้าปู่
เนี่ยมันต้องมีลงยมร้องเสียหลวง ตาเราบอกต้องตรวจเป็นเรื่องนี้วะ ถ้าได้ไปตรวจ ยังดอกนี้หลวงตาบ้านหลวงตาสงกรานต์ แต่เขาอยู่ที่บ้านหลวงตาสงกรานต์ไปที่งู บ่เป็นสามมือที่บ้านหลวงตาสงกรานต์ นี่จะไปท้องไปเจียนบนกันหลวงตาเป็นเจียนบนละ เดินก็ลงท้องไปบุญงัดท้องเขาว่าไปทำพิธีสวดมนต์สวดมนต์อยู่ท้องอยู่ปุ่นตั้งเจียน
ค่ะ จ้า
ขันยมที่ร้ายก็ไปส่งลูกส่งลูกลงยมลงดอกส่งลูกว่าไปทำพิธีนี่ก็ไปทั้งผู้
อ๋อไลน์มีค่ะปู่ไลน์แอดมีค่ะ
ไปผู้มันนี่
เดี๋ยวแอดจะส่งไปให้ค่ะปู่
เราส่งมาง่ายเบิ่งย้อนเฮ็ดแบบเบิ่งเป็นเนาะ
ค่ะค่ะ
ไม่บ่เป็นอาจารย์ที่ว่าอย่างไรส่งเบิ่งลูกเบิ่งน้องเบิ่งสินะ
จะได้เห็นรูปเนาะปู่เนาะ
แต่น้อง เอาแต่เฮ็ดได้เฮ็ดแบบมันเลยเฮ็ดมาเลยเฮ็ดบ่เป็นหยังอันนี้
ค่ะวันนี้ก็แอดก็ขอขอบคุณปู่มากนะคะที่มาแบ่งปันสมาชิกช่องละออง channel นะคะขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะสาธุค่ะ
ตรวจแล้วเป็นอยู่ตรงแบบนั้น
นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ปู่ก็บอกตัวเลขสูตรมาแล้วนะคะแต่ว่าปู่ก็พูดเร็วมากค่ะท่านผู้ชมคะ แอดกลัวว่า FC จะไม่ทันปู่นะคะท่านผู้ชมก็เลยมาจดใส่สมุดให้ท่านผู้ชม FC ทางบ้านได้แคปหน้าจอไว้ดูนะคะ ก็งวดที่ผ่านมาเลขของปู่ก็เข้า65นะคะท่านผู้ชมคะ ปู่ก็แม่นมากนะคะก็เข้ามาแล้ว6งวดติดทั้งงวดเมื่อวานนะคะ6งวด7งวดติด ค่ะท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว7งวดติดนะคะ งวดนี้ก็ให้มาไวค่ะท่านผู้ชมปู่ก็ได้ปุ๊บก็ให้มาเลยนะคะ อันนี้เป็นเลขสูตรนะคะท่านผู้ชม สูตรแม่นๆจากปู่ขอนแก่นนะคะ ก็จะให้เลขประจำวันมาด้วยนะคะท่านผู้ชมเลขประจำวันจะมี1 3 6 9 7 4นะคะ มี1 3 6 9 7 4นะคะ ก็เลขประจำวันของปู่ก็ให้มา6ตัวนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เลขวิ่งบนมี1กับ3นะคะ สำหรับ FC ท่านใดที่ชอบเลขวิ่งนะคะปู่บอกว่า ถูกแน่นอนนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับเลขวิ่งนะคะ มี 1 กับ 3 นะคะ จับคู่ 2 ตัวมี 63 36 83 38 93 39 แล้วก็ 31 13 12 21 แล้วก็ 14 41 นะคะ ปู่ก็ให้มา 6 หางนะคะ ท่านผู้ชมคะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะ เพราะว่าเลขของปู่ก็แอดลงเป็นงวดแรกก็เข้าเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ แม่นมากนะคะ เพราะว่าปู่ก็โทรมาบอกตัวเลขกับแอดโดยตรงนะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งนี่นะคะ ของงวดก่อนเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ตอนที่ปู่โทรมาบอกนะคะ ก็เลขประจำวันนะคะ มี 6 มี 5 มี 1 มี 9 มี 3 นะคะ เลขก็เข้า 65 56 นะคะ ที่จับคู่นะคะ ท่านผู้ชมจะออกตัวกลับนะคะ เพราะว่าปู่ให้ 65 ค่ะ ท่านผู้ชม แต่ว่าเลขล่าง 2 ตัวก็ออก 56 นะคะ อันนี้ตอนที่ปู่โทรมาครั้งแรกนะคะ ท่านผู้ชมคะ แอดก็จดเอาไว้นะคะ แอดจะให้ท่านผู้ชมเปรียบเทียบดูนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมกลับไว้บ้างนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกลับนะคะ ก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ท่านผู้ชม เผื่อว่าบางท่านอาจจะไม่มีสมุดปากกาจดไว้นะคะ แอดก็มาเขียนลงสมุดให้กับ FC ได้แคปหน้าจอไว้ดูนะคะ รอลุ้นกันอีกนะคะว่าสูตรของปู่สูตรนี้จะเข้าอีกหรือไม่เข้านะคะ ท่านผู้ชมต้องรอลุ้นด้วยกันนะคะ แอดคิดว่าเลขปู่น่าจะเข้าอีกนะคะ ท่านผู้ชมคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่อยู่ที่บุญวาสนานะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ FC แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยไปกับเลขสูตรคำนวณของปู่แม่นๆจากขอนแก่นนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ